สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆค่ะ พอหมอบอกโอเคไม่เป็นไรแล้ว ออกจากคลินิกได้ ก็รีบเร่งเดินตรงมาที่สถานีรถไฟเลยค่ะ วันนี้จะพาไปสวนสัตว์อีกครั้ง ตามคำเรียกร้องของยายแดง
11時58分
แก๊งนางคว้านะคะ
普通高槻行きは
ยายแกอยากเห็นกิริน
2番乗り場から発車します。
กิรินเป็นภาษาญี่ปุ่น
電車は7両で
ภาษาไทยคือยีราฟบ้านเรานั่นแหละค่ะ
到着。足元白色丸印7 番から1番で2列に並んでお待ちください。尼崎、大阪、高槻には1番乗り場に参ります。後の新快速が先に着きます。
ไปค่ะ
The local train departing at 11:58, bound for Takatsuki, will be leaving from track 2.
ทิ้งขยะต้องแยกประเภ ทนะคะ
This train consists of 7 cars. Boarding
นั่งรถไฟจากสถานีซังโนมิยะ
and
ไปสถานีนาดะ
through 1.
ห่างกันแค่สถานีเดียวค่ะ
To board the train. The special rapid service.
まもなく2番乗り場に11時58分発、普通高槻行きが7両で参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。2番乗り場に電車が参ります。ご注意ください。
รถไฟมาแล้ว ปิดโทรศัพท์ก่อนนะคะ เดี๋ยวโดนดุค่ะ
ご注意ください。
มาถึงนาดะแล้วค่ะ เร็วไหมคะ แค่สถานีเดียว บายบาย ปูนปูน ไป เราไปเสียบบัตรออกก่อน แล้วเดินลงไปกัน เดินลงมาข้างล่างแล้ว เมื่อกี้ว่ากดถ่ายแล้วนะ แต่ดันลืมกดเฉยเลย ลงมาแล้ว จุดมุ่งหมายของเรา ยอดเขาเขียวๆไกลโพ้นนู่น เดินไปกันค่ะ อุ้ย พูดผิด แค่ตีนเขาค่ะ แค่ตีนเขา ไม่ใช่ยอดเขานะคะ อากาศเริ่มอบอุ่นแล้ว แต่ดูเมฆแล้วดูเหมือนฝนจะตกนะคะ ถ้าขากลับฝนตกละแย่เลย ไม่ได้พกร่มมาวันนี้ ปกติก็พกตลอดนะคะ แต่ว่าวันนี้มา คิดว่าแค่จะไปหาหมอที่คลินิก เสร็จแล้วก็จะกลับห้องเลย ไม่คิดว่าจะเลยมาถึงนี่อะค่ะ JR นาดาเอกิชูเฮน เป็นพื้นที่โดยรอบของ JR นาดาเอกิ มีที่จอดจักรยานให้ด้วย ที่เห็นรถเงียบๆ ไม่มีรถวิ่งอย่าแปลกใจไปนะคะ ไม่ใช่วันหยุดค่ะ เป็นวันธรรมดา คนญี่ปุ่นวันธรรมดาเขาออกไปทำงานกัน เขาจะไม่ขับรถไปทำงานนะคะ เขาจะใช้จักรยานหรือเดินเอาค่ะ ส่วนมากที่เขามีรถกันเขาจะเอาไว้ใช้เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เป็นวัน Family Day เท่านั้นนะคะ よいしょ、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 よいこしょ。เฮ้ย ขึ้นเนิน เริ่มเหนื่อยแล้ว ดูเหมือนจะใกล้ แต่ทำไมมันไกลจัง หอบ หอบ เหนื่อย โชคดีที่หยุดไฟแดงก่อน พัก เหมือนได้พักไปในตัว อยากนั่งแท็กซี่ไป แต่ค่าแท็กซี่ มิเตอร์กดเข้าแรกก็ 640 แล้ว เสียดายตังค์ อดทน 640 เยนหรือ 680 เยน ประมาณนี้แหละ จำไม่ได้ละ ไม่ได้นั่งแท็กซี่นานละ ไฟแดงนานจัง น่าจะมีเก้าอี้ให้นั่งรอไฟแดงเนาะ คิดไปทั่ว ก็คนมันเมื่อย คิดสเปะสปะใหญ่ละ <laughs> ยายบ้อง เย้ ไฟเขียวแล้ว ไปต่อ ไฟเขียวกระพริบแล้ว รีบวิ่งเดี๋ยวไม่ทัน ทำไมยิ่งขึ้นยิ่งเนิน หอบแฮกๆเลย หอบแฮกๆ よいしょ、よいしょ、よいしょ、あいくでしょ、よいしょ。หยุดพักก่อน ไม่มีที่นั่ง ยืนพักนี่แหละ ไม่ไหวจริงๆ ขาหนักมาก ขาเจ็บแล้ว โกะปึงโกะ 5 นาทีต่อมา ไปต่อ จะถึงเส้นชัยอยู่แล้ว ฮึบ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว เย้ ข้ามไฟแดงไปก็ถึงจุดมุ่งหมายแล้ว แต่เดี๋ยว เห็นที่นั่งแวบๆ ขอนั่งพักก่อนนะ ไม่ไหวจริงๆ หิวน้ำมากเลย หิวข้าวด้วย นั่งกินข้าวปั้นแล้วก็กินน้ำชาสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเข้าไปเนาะ อุ้ย เกาะเต็มราวเลย นกอะไรนะ นกกระจิบนกกระจอก หรือเปล่า ประมาณนั้นแหละ จำไม่ได้ แต่อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เรียงเป็นหน้ากระดานเลย มากินข้าวกัน ดื่มชาอูด้งจะ นุริ ไม่ร้อน ไม่เย็น ชอบบรรยากาศจัง นกเยอะดี ว่าแต่อย่ามาอึใส่หัวพี่พะมิวนะ โกรธกันตายเลยนะ ถ้าทำแบบนั้นน่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอพักก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะทยอยลงรูปน้องๆในสวนสัตว์มาให้ดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ